มันยังไงเนาะแม่เจ้าไปใส่
เอา ยังอีก พอได้ไปพอได้มากก็ถามหาแต่กันเดี๋ยวนี้ ฮะ
โอ้ยก็คนมีธุระเนาะก็จังถามหากัน
จักแล้วพอได้มากก็ถามหาแต่เล่าเว้ยพอเบื่อขี้ข้านเว้านำ
เอาเราไปใส่ล่ะ
ห่วย ด่ากันแล้วเมื่อกี้นี่ ผิดกันว่าหันคิดว่าไปใส่บ่นี่บ่ไปตลาดบ่บอก
เอา ไปผิดกันเฮ็ดอีหยัง
มันก็บ่ได้มีอีหยังนี่ล่ะเกี่ยวข้อง ข่อยว่าน้ำแกงน้ำใหม่บ่แซ่บเท่าเมียเก่าข่อยซ้ำนั่น
โอ้ ฮะ แล้วแกงทำไมบ่แซ่บซ้ำเมียเขาเจ้า
เออ
เอ้ย โอ้ยจังสี่เจ้าก็ไปบอกให้เขาได้ยินเนาะสั่งบ่ตายเนาะเขาฮะ
เอา มีหยังอีกบาดนี่ เบ้าซ้ำเนี่ย โอ้ วุ่นวายดีว่ะ ที่บ้านนี่แหม